สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้คำว่าสังคมที่ดีที่เราอยากเห็นกันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะสร้างสังคมแบบนั้นขึ้นมาได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ความเป็นพลเมืองผู้รับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งบอกเลยว่านี่คือหัวใจสำคัญของการสร้างสังคมที่แข็งแรงและน่าอยู่เลยครับ แล้วคำถามก็คือจุดเริ่มต้นของสังคมที่ดีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คำตอบอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวเราแต่ละคนนี่เอง เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆก่อนเลยว่าคำว่าพลเมืองที่ดีเนี่ยเขาหมายถึงใครกันแน่ เพราะนี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะของชุมชนที่แข็งแรง ก็คือพลเมืองผู้รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยนะครับ คือคนคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง อันนี้เรื่องแรก แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมของสังคมด้วย พูดง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ดูแลสังคมไปพร้อม ๆ กันนั่นแหละครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์กันแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อเลยว่า แล้วในทางปฏิบัติล่ะ พลเมืองที่ดีต้องทำอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับว่า นี่คือพิมพ์เขียว ห้า ข้อ ที่จะพาเราไปสู่การสร้างสังคมที่ดีได้อย่างเป็นรูปธรรมเลย นี่คือหัวใจสำคัญ ห้า ข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่เรื่องการเคารพกฎหมาย ความรับผิดชอบ การมีส่วนร่วม การแสดงออกอย่างมีเหตุผล แล้วก็ไปจนถึงการยึดมั่นในคุณธรรม ซึ่งแต่ละข้อนี่บอกเลยว่าเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยของสังคมที่แข็งแรงครับ มาเริ่มที่ข้อแรกเลยง่าย ๆ เลยคือการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด แต่ว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเคารพสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นด้วย นี่คือพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเลยครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการเคารพสิทธิเนี่ยมันต้องไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เราต้องไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ไปดูถูกเหยียดหยาม แล้วก็ไม่ทำอะไรก็ตามที่มันจะไปสร้างความขัดแย้งหรือความแตกแยกในสังคม ตรงนี้สำคัญมากจริง ข้อ สอง คือความรับผิดชอบ ซึ่งมันมี สอง มิติที่สำคัญมากๆครับ มิติแรกก็คือความรับผิดชอบต่อตัวเอง คือเราต้องพึ่งพาตัวเองได้ รับผิดชอบการกระทำของตัวเองให้ได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งก็หมายถึงการที่เราต้องรู้จักเสียสละเพื่อประโยชน์ที่มันใหญ่กว่าของสังคมโดยรวมครับ พลเมืองที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ทำตามกฎไปวันๆนะครับ แต่คือคนที่มีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันเข้าไปแก้ปัญหาในชุมชน หรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ อย่างการช่วยกันดูแลรักษาสมบัติสาธารณะ ให้มันดีให้มันคงอยู่ต่อไป โอ้โห ข้อนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากในสังคมประชาธิปไตยเลยครับ การแสดงออกอย่างมีเหตุผลเนี่ยมันไม่ใช่แค่การพูดนะ แต่มันคือการฟังด้วย ฟังความเห็นที่แตกต่าง ยอมรับได้เมื่อมีคนอื่นให้เหตุผลที่ดีกว่า และท้ายที่สุดคือการตัดสินใจเรื่องต่างๆ โดยใช้ข้อมูลและเหตุผลเป็นหลัก ไม่ใช่ใช้อารมณ์นำ และข้อสุดท้ายซึ่งเป็นเหมือนแกนกลางของทุกอย่างเลย ก็คือเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจ การรู้จักละอายต่อการทำผิด และที่สำคัญที่สุดคือความสามัคคี ซึ่งเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวสังคมของเราเอาไว้ด้วยกัน เอาละครับ พอเราเข้าใจหน้าที่ทั้ง ห้า ข้อกันแล้วคำถามต่อไปก็คือ ถ้าทุกคนทำตามนี้ได้จริง ๆ สังคมของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง ก็น่าคิดใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ สังคมที่เราอยู่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผลลัพธ์แรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือสังคมจะสงบสุขครับ พวกปัญหาความขัดแย้งต่างๆ การใช้ความรุนแรง มันจะลดน้อยลงไปเยอะเลย เพราะทุกคนต่างเคารพในกฎหมายและสิทธิของกันและกัน ภาพนี้แสดงให้เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าพอเสาหลักเรื่องความมั่นคงของสังคมมันสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะดึงให้ความเร็วในการพัฒนาประเทศพุ่งตามขึ้นไปด้วยเลย ก็แน่นอนแหละครับ เพราะเราไม่ต้องมัวแต่ไปเสียเวลา เสียทรัพยากรไปกับการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ไม่เพียงแค่นั้นนะฮะ การกระทำที่คำนึงถึงส่วนรวมเนี่ย มันยังช่วยหล่อหลอมให้เกิดความรัก ความผูกพัน และก็ความสามัคคีปรองดองในสังคมด้วย ผู้คนจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันมากขึ้น และท้ายที่สุด ผลลัพธ์ทั้งหมดที่ว่ามา มันก็นำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการที่สมาชิกทุกคนในสังคม สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างแท้จริงครับ พอมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีคำถามในใจว่า แล้วเราจะสร้างสังคมในอุดมคติแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง โอ้ฟังดูเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับ แต่คำตอบมันเรียบง่ายและทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นที่การกระทำของเราแต่ละคนนี่แหละ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลย แต่มาจากพลเมืองทุกคนที่ตัดสินใจลงมือทำหน้าที่ของตัวเองอย่างรับผิดชอบ สังคมที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา วันนี้เลยครับ